จะพาแม่ไปไหน ใช่แล้วหญ้าถอนหมดแล้วค่ะไม่มีแล้ว
เราจะมา
มามามา
เราจะ
โน่นข้างล่างพูดน่ะมีไปเอามาไป
กำลังนี่
ดูนะคะ
นี่
ดู มันจะชอบเก็บใบชะพลูกินเอาใบย่ออ่อนๆสิ
เอาใบอันนี้
กินได้ไหม กินได้ไหม
กินได้
โอเค เดี๋ยวกินโชว์ให้แม่ด้วยนะ ได้มาแล้วหนึ่งใบ เวลาชอบกินเหรอ อร่อยไหมครับ มันอร่อยเหรอ ไหนเวลากินดูกินให้แม่ดูหน่อยสิ เอา ให้แม่นั่งตรงไหนอ่ะ แซ่บอ่ะ แซ่บเคี้ยวให้ละเอียดก่อนเด้อค่อยกลืนเด้อ
แต่
เอา เคี้ยวให้ละเอียดก่อน ผมชอบกินใบชะพลูนะครับ ใช่เหรอ เนี่ยอย่าไปแย่สิเอ๊ะ โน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 
แม่มากี้
เอ้ยเวลาจะไปแย่ให้ยังไหนมือสกปรกไหม ไม่เอาไม่แย่ครับลูก รู้แล้วอย่าไปจับเอะสกปรก
มากี้
ใช่ มาฝั่งนี้อย่าไปยุ่ง
มา
ใช่ เวลาไปเจออย่าง สตังไปเจออย่างเมื่อกี้ นี่
แม่
ฮะ
ตัวมาที่
โอ้ยนั่งเฉยๆสักทีเถอะ อย่าไปยุ่งเด้อ เอามอเตอร์ไซค์ออกมานี่แล้ว ไม่เอาไม่เอาไว้นั่นแหละ เอาไว้นั่นแหละ
แม่เอาอันนี้
<laughs>